สวัสดีครับสวัสดีตอนแรงๆพี่น้องป้องไปครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง บ่าวแอก็สิลงน้ำพี่น้องหนาวก็ได้ กะว่าสิขึ้นสัก 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มนี่สิสู้ไหวบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีลมกับบ่าวแอก็พอสู้ได้อยู่พี่น้องถ้ามีลมเนี่ยโอ้ จังเนาะพี่น้อง <laughs> ไปปักเบ็ดคอมพี่น้อง บ่าวแอสิลงไปปักเบ็ดคอม พุ่นละน้ำโขงเฮาพุ่นละครับ เพราะว่า บ่าวแอเบิ่งแล้วมันเป็นตาปักนะพี่น้องมัน ล่อใจนะ เลยบ่าวแอก็เลยสิลงไป ปัก ไปหาซื้อปลามาพี่น้องลูกปลามาเนาะ บ่าวแอเอาลูกปลาได้พี่น้องเสียบนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็กระถางใส่เหงื่อพี่น้องเสื้อกับแขนยาวกับ2ตัวได้พี่น้องบ่าวแอเตรียมไป2ตัว นี่ครับเหงื่อเฮา ลูกปลาครับผม2ถุง จะไปเบิดบ่ละพี่น้อง เสียไปเบิดบ่พี่น้องเอ้ย สูหนาวไว้ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ลองแรกนี่แหละพี่น้อง2ลองนี่แหละ รอบหัวค่ำนี่ก็2 ทุ่มเท่านั้นแหละ นอกนั้นก็สิปล่อยไว้มื้ออื่นเช้ายังค่อยไป นั่นพี่น้อง เสื้อผ้าก็ยัดใส่น้ำกันนี่บ่พี่น้องถ้าสิใส่ตอนนี้ก็สิ นั่นน่ะนะ ทากันเด้ แม่นเบิดล่ะพี่น้องนี่1 2 3พุ่นบ่าวแอสิไป แต่อันนี้สิได้ติดเครื่องนี่พี่น้องพายบ่ได้ ได้ติดเครื่องขึ้นไป มันมาเด้อ พายไว้อยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวฟังนั่นสักลังกัน เสียบไปคุณเบาหน่อยอยู่คุณครับว่าขามเบ็ดท่านเบาแอบ ว่าท่านดอกพี่น้องขามเบ็ดก็ได้ เอาไว้เมื่อหน้า นี่นะอาทิตย์ตกดินน้ำกันพี่น้องมื้ออื่นแรงเริ่มกันครับทนหนาวได้บ่เบาแอ ทนหนาวได้ก็โอเคแหละครับ จังไดก็ได้ปนได้เคี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็ได้ปนได้เคี้ยวเพิ่นว่า ก็ได้ว่าเอาหลายเด้ เอาถือหลายก็เอานะเนาะพี่น้องโอ้ไม่ยังขึ้นมา เกียนมาก่อนเถอะพี่น้อง โอ้มัน มุมใดก็มุมทางเนี่ยมันบกแมนได้พี่น้องซ่าอีกเด้ มุมใดก็มุมทางมุมส่วนบ่คือกัน เนี่ยสูตรได้พี่น้องเนี่ยสูตรเนี่ยส่วนลงส่วนลงเลยเด้ ว่าลูกปลานี่ต้องเอาออก เอาให้เพิ่นเกาะพี่น้อง ได้บ่ซ้ำนี่ ปลาตื่นหมดแล้ว อ่ะดีดเข้ามาแล้ว พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเด้อ หางแดงก็ได้นะพี่น้องหางแดงตัวละโลก็สิอยู่วะพี่น้อง ตะวันจะขับขอบฟ้า ความหนาวก็จะเข้ามาเพิ่มเติม เอาละ เดี๋ยวลุ้นกันมาเลี้ยงพี่น้อง มันมีเด้งใส่อยู่บ่ โอเคอยู่กับเกี๊ยวนี่ก็ได้ ใส่ได้อยู่ ลองจำมันกันนะพี่น้อง เอาไล่ได้เลยเขาได้ ไม้นี่สุดยอดพี่น้อง แต่ว่า สิมีโตให้บ่ ไม้นี่สุดยอดเลย หลังกันก็ช่องงามแต่ละมองพี่น้อง งามแท้ ตากดขั้นง่อยๆเด้ ค่ำมากกันหนาวแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> เย็นห้อยๆแล้วพี่น้อง มาเด้อ โต้ลมหนาวน้ำกัน ไหลแห้งเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันคือมีไม้เอาเกาะ หนูมันงามเลย โอ้ เหนียวคือกันเลยครับเพื่อเขาก็ได้ อยู่แวะๆอยู่นี่ก็สิบ่จับให้อยู่บ่ เอาเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ เอาลุกซ้ำ สิมินไหลก็ได้ มินไหล หลังถอย จับแห้งก็บ่ได้พี่น้องย่านมันตาย ย่านมันเหงาเนาะ เอา โอเคละเรียนอยู่นี่ละ บ่ย่านดอกพี่น้องเสือมาสองตัวแล้ว แต่หากบ่ไหวก็ กลับคือวานล่ะ จากหลังกันนะ หาเพิ่น มาให้พี่น้อง ตัวใหญ่ใส่มันกันนะ โอ้ โอ้ยนี่ โอ้เบ็ดหน่อยโพดพี่น้อง10คนหลังก็เบิดแล้วโอ้คนหลายอยู่ อ่ะ เบิดก็เบิดเนาะพี่น้องจบ เบิดก็จบเลย ก้อนดอกพี่น้อง หาหาดมันคือสิไข่แน่อยู่ สุคือแท้ฉันเด้ แต่ว่าน้ำเพิ่นไหลเด้ วัดมันครับพี่น้อง ไหลก็ไหล ไหลก็ไหล โอ้ โอ้หางไส้เพิ่น ไหลก็ไหล ไม่มีปัญหา ขอให้มีตัว โอ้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  พระอาทิตย์ตกดินแล้วพี่น้องไม่แต่ ความมืดเนาะครับเนาะกับเสียงน้ำไหล ผู้ใดบ่ใจนี่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านซั่นแล้วเอาความหนาวความเย็นมาเยือนพี่น้องเนาะการทำมาหากินก็ต้องสู้ต่อไปเนาะครับเนาะ บ่ไหวเฮายังค่อยว่ากันใหม่ยังค่อยถอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศฝากต้อนพี่ต้อนน้องพี่น้องมืดจำครึ้ม ได้ยินแต่เสียงฟ้าสีทองพุ่นแล้วพี่น้องพูนอีเกิ้งพี่น้อง เห็นบ่แจ่มแปมบ่พี่น้องอีเกิ้ง โอ้มันส่องดาวเนาะพี่น้องเนาะมันส่องดาวนี่สิเห็นอยู่เห็นเดือนเห็นดาวอยู่ บรรยากาศแคมโขงพี่น้องเสียงน้ำไหลชอกแชกชอกแชกแต่ป่าบ่ตีเบ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าหาอันมืดๆจังซี่นี่หาใส่เหงืออัน สูตรนี่บ่แม่มบ่แม่มเลยเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่าวแอใส่เหงือลูกปลาคือเก่าเนาะครับเนาะ เอา พี่น้องยังค่อยมาลุ้นกันครับผมว่า คืนนี้ บ่าวแอสิเป็นจังได พี่น้อง ยังลอยแวนๆอยู่พี่น้อง ยังลอยแวนๆอยู่ ปลากินเลยพี่น้อง สูงนะสูตรพระเจ้าบ่ได้แล้ววะพี่น้อง เนาะลูกปลานี่ โอ้ มีแล้วพี่น้องมีแล้ว หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้ว โอ้ ยวบยวบเลยพี่น้อง ยวบยวบพี่น้องยวบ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  นี่ หนึ่งแต้มแล้ว มีเสียงอีกบ่พี่น้อง อ่ะ แต่มีแต่เว้นจังซี่ได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามอยู่พี่น้องตัวแรกแหกมัน น้ำก็เย็นแล้วเด้อพี่น้องลมมาอีกแล้วโอ้ย บ่ทันได้ปลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาก็ สิขึ้นดอก เสือมาสองตัวอยู่พี่น้องเป็นตะคือกัน ลุยจักรอบพี่น้อง ใส่เงาไว้แล้วก็ ค่อยสิขึ้น บัดนี้ติดเครื่องไว้บัดนี้พี่น้อง ไปเริ่มต้นอันที่ใส่อันหลังแรกมา โอ้ย เสียงน้ำก็ดีจังขนาด อ้าวตัวแรกแห้งมันแล้วล่ะ มีตัวสองตัวสามอยู่ โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ โอ้ย หายากขนาดเลยพี่น้อง ปลาก็ได้ ว่ามีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวแอสิมาลองเหงื่อสูบคือเข้าเจ้าเหมือนกัน เหงื่อลูกปลานี่มันซ่าเนาะพี่น้อง ปลากระทันสมัยไปเรื่อยเลยเด้พี่น้อง ปลาก็ได้ โอ้ กระบอกคีบมันนี่หนักใจเลยพี่น้อง อ่ะแต้มสอง แต้มสอง หายากครับปลามื้อนี้ ยอมรับเลยพี่น้อง แต่เหงื่อเขาบ่ค่อยหล่อน เหงื่อยังมีอยู่พี่น้องแต่ว่า หลังนี่ก็บ่เอาอยู่ ลอยดิ่งๆอยู่ โอ้ยขึ้นบ้านพี่น้องเพราะว่าเบิ่งอาการแล้ว บ่ถือใจปานใดพี่น้อง ได้สองตัวแต่ว่าตัวใหญ่เนาะครับเนาะก็สิได้ผลอีหลีเดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้าพร้อมยามมองพี่น้องสิเป็นจังใดผลงาน เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องอย่าลืมห่มผ้าหนาๆเดือนกำลังขึ้นแล้ว ประมาณ2 ทุ่มแล้วครับเนี่ยบ่าวแอเบิ่งความเงียบความหยังนี่ครับผม แต่ปกติ2 ทุ่มนี่ร่องแรกนี่ต้อง3ต้อง4เลยเด้พี่น้องตามหลักเนาะครับเนาะ แต่ว่านี่มื้อนี้เงียบหรืออาจจะเป็นอากาศหนาวก็ได้หรือซั่นก็บวกกับเดือนหงายเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยจับปานใด เอาก็รอเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องมาลุ้นกัน ไปขึ้นบ้านก่อน เดี๋ยวสิบ่สำบายเอาพี่น้อง สู่ผลงานบ่ค่อยมีกับบ่ปานใดเลยเนาะมีผลงานนี่ห้อย เตรียมเสื้อมาอีกตัวหนึงพุ่นได้บ่าวแอ บริหารร่างกายกันพี่น้องหนาว สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องกลางหมอกกลางทะเลเนาะสม สุดในภูเขามีแต่สยามคือกันเลยพี่น้องหมอกเนาะบ้านพี่น้องเป็นทางใดเนี่ยครับผมภาคเหนือภาคกลางเฮาเนาะ แต่ว่าภาค ใต้เฮาก็ เป็นกำลังใจให้เนาะครับขอบว่า หนักอีหลีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเด้อพี่น้องผ่านพ้นไปด้วยดีเอาไปพี่น้อง น้ำขึ้นพี่น้องสมพ่อป่าบ่ค่อยอยากกินเบ็ดปานใด มื้อวานนี่ โอ้ยเห็นน้ำแห้งเบาแอก็เลยฟ้าวไปเอาปะ เบ็ดมาปักเนาะพี่น้องเนาะ บัดปักแล้วแล้วน้ำขึ้นแหมสมพ่อป่าบ่ห่าวแหมพี่น้องเมื่อวานนี่ ก็เลยจัดไปสองแต้มเบิ่งรอบเช้านี่สิเป็นจังไดครับผม ประมาณให้ยักโตนะ แห้งขวมหอมเบ็ด โอ้ยเด็ดประคบหน่อย อะ ปักเบ็ดเมื่อคืนเนี่ยว่า ปักไว้เมื่อแรงวานนี้นะ แล้วว่าน้ำท่วมกับรีบขัน ประคบน้อย แล้วมาขึ้นไหวคักเนาะน้ำนะ โอ้ แห้งกำลังเนี่ยกุ้งกำลังนี่ฮึกอ่ะ บ่ได้ตกมองนำเขาเจ้าวะ เขาได้บ่หั่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเหงื่อยังอยู่ โอ้ ตายพี่น้อง มันบ่รอบเบาแอนี่ โอ้ขึ้นไม้นี่สุดยอดแล้วพี่น้องเลย แต่ว่าน้ำก็ขึ้นคัก เอ้า หลังนี้มีแล้วพี่น้องโตแล้ว โตแล้วโอ้โหลิบเลย พี่น้อง โอ้เสียบแน่นนี่ตัวนี้ดึง โอ้ตัวใหญ่ขึ้นมาขึ้นนี่พี่น้องเพีย ไปตัวหนึ่งพี่น้อง ได้อีกตัว นะครับเนาะ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง น้ำมันขึ้นพี่น้องขึ้นสูง มันเลยบ่ขั้นได้กินเนาะ หาเบ็ดก็หานั่นได้พี่น้องมา โอ้ยเสีย ลังนี่ นะ
ได้ตัวแล้ว
โอ้ซ่องโซ่
เอาตัวก็พูดมาเลย
ไข่จะห้าขันเบ็ดพอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาว่าขึ้นยังว่าเมื่อวานนี่คือว่าแห้งคักแห้งนี่ แห้งจนว่าข้างโคก ได้ไล่ตัวเติบบ่น่ะ
โอ้ยประตูเดียวซ้ำนี่แหละ ไปป่าเอ้ยเนี่ย
โอ้คักยังว่า
ขัดหายเลย
หมอก็เริ่มจางพี่น้อง ยามมองก็ บ่มีจักตัว โอ้ คือว่าได้4ตัวเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่แต่ว่าปลากดมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ได้ปลาคบน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยนี่ ก็จะได้เจียวได้ป่นอยู่ดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าผลงานบ่ปานใดบ่าวแอก็ยอมรับอยู่ครับเพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนพี่ตอนน้องนี่ <laughs> ได้ซุปมะเขือหรือป่นน้ำพริกพอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแอลูกน้ำโขง ตลอดมาพี่น้องบ่าวแอก็บ่มีหยังมีแต่ทิวทัศน์บรรยากาศแล้วก็เสียงน้ำไหลน้ำเย็นจังซี่ล่ะครับผมตอนพี่ตอนน้อง มาทางที่ก็ลืมทักหาบ่าวแอเด้อพี่น้องเด้อ สุขสำบายดีพี่น้องมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ